ครับวันนี้จะพามา เยี่ยมชมร้าน กายอะไหล่แต่งนะครับ ก็ มาดูว่ามีอะไรตัวไหนที่ ใครสนใจตัวไหนก็ ถามได้นะครับหรือจะเข้ามาที่ร้านได้นะครับ สวัสดีครับเสียกาย
สวัสดีครับผม
วันนี้จะมาเยี่ยมชมแล้วก็ พามาดูอะไรในร้านเรามีจำหน่ายตัวไหนบ้างนะครับ
ได้เลยครับ
เอาเริ่มแรกก็เอาตู้นี้ก่อนแล้วกันครับมีอะไรประมาณนี้นะครับ สนใจตัวไหนก็ทักถามได้จากทาง Facebook ก็ได้นะครับ อันนี้ก็สปริง X-Max ชุบเลดนะครับของเข้าใหม่ นะครับ อันนี้เป็นปั๊มตัวไหนครับ
อันนี้เป็นปั๊ม
สอบถามครับ
ฐานดำแท้ครับฐานดำแท้เบิกลูกค้าสั่งไว้นะครับ
อันนี้จะไปใส่รถอะไรเนาะ
Honda Nova ครับคันนี้ใส่อะไหล่แท้ไปเลย
ปั๊มตัวนี้ปั๊ม
เป็นปั๊ม
ชื่อรุ่นอะไรครับ
แบมโบ้ครับปักข้างครับตัวนี้ปักข้างโลโก้ใหญ่นะครับเบิกใหม่เหมือนกัน
แท้นะครับ
แท้ครับตัวนี้แท้
โอเคสายแล้วครับ
ตัวนี้ก็เป็นสายเอินแท้ครับแล้วก็ย้ำหัว fitting เรียบร้อยครับตัวนี้
ครับ
แล้วก็จะมีมือคลัตช์ NSR ครับแท้เบิกตัวนี้แล้วก็ใส่ชุดน็อตเลดของนคมครับ น็อตเลดแล้วก็ตัวปรับ
ครับ
ครับผม
ใส่รถอะไรนะครับ
โนวาครับ Honda Nova ครับ
โอ้โห
ยุค 90 ครับ
ยุค90อะไรแท้นะครับ
ใช่ครับ
ในตู้มีอะไรบ้างอีกครับ
โอ้น็อตเลดมีหลากหลายมากเลยครับ มีแทบจะทุกอย่างเลยครับตอนนี้ ของมาในถุงครับแต่ว่ายังไม่ได้จัดขึ้นนะครับยุ่งยุ่งมากวันนี้
ของเพิ่งลงใหม่นะครับ
ครับ
อันนี้เราก็พาดูในตู้ก่อนนะครับว่ามี ตัวไหนถ้าใครสนใจนะครับ
มีอีกในรังครับยังไม่ได้เอาขึ้นเลยครับ
พวกขาตั้งก็มีนะครับมีทุกรุ่นนะครับของรถซิ่งที่ยอดฮิตเราครับ110 100อะไรนี่แหละครับ มีโช้คไหมครับ
ผมก็มีแนะนำครับมีพวกไว้เอสพวก งานไทยบ้านเราก็มีครับ
ครับ
ของ X-Max ตัวนี้โชว์ยี่ห้อไม่ได้นะครับ
ครับผม
ครับ
ก็
มีประมาณนี้
ติดต่อได้ทาง Facebook ด้านชื่ออะไรครับผม
นิธิพรกายครับเจ้าของร้านกายอะไหล่แต่งครับ
ท่อ X-Max ก็มีนะครับ
ตอนนี้มีมอกครับ
มอก พร้อมใส่นี่หมกเหรอครับหรือว่า
ตอนนี้พาหมกครับมีมอกครับดังไม่เกิน
ผ่าเปิด
95 เดซิเบลครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับของก็เพิ่งเข้าใหม่หลายอย่างอยู่ครับ ใครสนใจตัวไหนก็ทักถามได้นะครับฤทธิพรกายนะครับ Facebook โช้คก็มีหลายๆรุ่นหลายๆสีนะครับ ใครก็สนใจก็ทักมาได้นะครับ จานดิสนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นโซนจานครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มบางแล้วยังไม่ได้สั่งเพิ่มครับรอจดรายการอยู่ครับก็จะมีพวกจานสร้างจานเจาะประมาณนี้ครับ
อันนี้สวิงอาร์มเจาะพร้อมสับใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ของ X-Max ครับ
ตัวนี้บอกราคาได้ไหมครับผม
สับอยู่1,800ครับขายขาดอยู่2,500ครับ
1,800นะครับขายสับนะครับขายขาด 2,500นะครับ ตามนี้นะครับ X-Max ครับ จานก็มีหลายแบบนะครับ สนใจทักมาได้นะครับถามเฉยๆก็ได้ครับไม่ซื้อไม่เป็นไร ทักมาคุยกันนะครับ จานดิสก็จะประมาณนี้นะครับ